สวัสดีตอนบ่ายครับ พาเพื่อนๆมาเที่ยวไร่ครับ มาหาด้ามมีดครับ จะทำมีดหวด ไปหวดหน้าบ้านครับ หวดใต้ต้นมะนาว มีดมันสั้นไม่ถึงต้องทำด้ามยาวๆ ใต้ต้นมะนาวมันเป็นหนาม หามีดยาวๆหวดเข้าไป เป็นต้นตะโกครับ ต้องมันเหนียวหน่อยครับ ต้นตะโกดำพอดีพอดี นี่ครับ กับ รูมีดครับ เลยพาเพื่อนๆมาเที่ยวดู ต้นไผ่ที่ผมปลูกไว้ครับ ก็มาเก็บบ่อยครับ ขโมยก็มาเก็บครับ เมื่อวันก่อนก็มาเก็บผม พามาดูเฉยๆครับ <laughs> ไม่ได้เผื่อไว้ถ่าย ทำคลิป อันนี้เป็น ไผ่เลี้ยงชนิดหนึ่งครับ ตัดไปบ่อยครับ ไม่รู้ใครมาตัด ผมปลูกไว้เองครับ มีอยู่ สองกอครับ ทางโน้นกอนึง อยู่ข้างในครับ อันนี้มันก็ล่อสายตา ได้มันก็ขึ้นไปครับ ไอ้ ก็แทงขึ้นไป มีล่อสายตาได้หลายต้นเหมือนกันครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงกว่าแล้วครับ รู้สึกว่ายุงป่าจะเยอะจังเลยครับ รำคาญจังเลยย่อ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 เนี่ย ยุงมันตอมหูครับ ถึงผมจะปล่อยไว้ให้มัน โตให้มันดูสวยงามเยอะ ก็ปล่อยไว้ก็ไม่พ้นมือขโมยแล้วครับ ไผ่ พอปล่อยปุ๊บมันก็มาลักเลยครับ ไม่เข้ามาหน่อยมันก็เอา อันนี้เป็นไผ่เอามาจากในป่าครับ ถ้าปล่อยไว้นานๆมันจะต้นใหญ่ครับ ต้นใหญ่เหมือนไผ่สีสุกเลยครับ ยังไม่ได้ดู ด้ามมีดเลยครับ <laughs> เดี๋ยวถ่ายให้เพื่อนๆดูก่อนครับ อันนี้ยังไงมันก็ ถ้าปล่อย ทิ้งไว้ให้มันโตก็ไม่ ไม่โตหรอกครับ มันก็ต้องมีมือดีมันแทงจนได้แหละ อยู่ไกลบ้านครับ โอ้ยเห็ดอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่เห็ด คิดว่า <laughs> แก่แล้วตาลาย <laughs> เนี่ยจะปล่อยให้มันเป็นหน่อเยอะๆมันจะได้ กันต้นไม้อื่นมาคุมหัวมัน ถ้ามันโตก็ไม่มีต้นไม้อื่นมาคุมมันหรอกครับ มันจะโตแซงกันครับ นี่ครับ <laughs> แทงไปจนไม่เหลือไว้ให้ถ่ายทำคลิปแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาเอาครับ เดี๋ยว ให้ถ่ายเสร็จก่อน ปล่อยไว้ไม่เคยเหลือสักทีเลยจะปล่อยให้มันโตนะ ปล่อยให้มันสวยๆงามๆให้มันโต พอมันเห็นก็ถูกเอาไปหมดเลย อันนี้ต้นไม้ไม่มีประโยชน์เท่าไหร่ครับ เรียกพอกระสา เมื่อกี้เดินเข้ามาก็มีครับหน่อไม้ไม่ได้ถ่าย อันนี้ผมปลูกไว้หลายต้นครับ เป็นไผ่เลี้ยง เอามาจาก เพชรบูรณ์ โอ้โห ยุงเยอะจังเลยครับ อันนี้ถ้าเกิดขึ้นมากๆก็ไม่อยากเอาไว้ครับมัน มันจะอยู่ใกล้ๆสายไฟแรงสูงครับ มันก็ไม่เชิงจะติดหรอกครับ เดี๋ยวพวกไฟฟ้าอะไรอะไรก็มาตัด ไม่ได้กะมาเอาหน่อไม้นะครับเนี่ย <laughs> มาทำด้ามมีด ดูอันนี้ก็เป็นหน่อนะครับ เห็นไหมท่านนะมันอยู่ข้างใน อันนี้มีสองสามหน่อ เดี๋ยวว่างๆจะมาเอา ไม่รู้เห็ดอะไร อันนี้เขาเรียกเห็ดอะไรก็ไม่รู้นะว่ากินได้ แต่ผมไม่กล้ากินหรอกครับ เพราะว่าข้างในเป็นหนามวุ้นๆ ฝนก็ไม่ค่อยตกครับ ลิ้นลิ้น น่าจะตกแรงก็ไม่ตกครับ นี่ครับ เขาเรียกว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้ สวยดี นิ่มดีด้วย นี่ครับ ในป่าตีนเขา ต้นมันป่าเยอะเลยครับ เห็นบางทีก็น่าขุด มันก็ ยังไงไม่รู้ <laughs> อ้าวตรงนี้มีน้ำ อันนี้ต้นมะเดื่อครับ เคยถ่ายให้ดูนานแล้ว <laughs> ต้นมะเดื่อ อันนี้เป็นต้นมะพร้าว กิ้งกือกำลังผสมพันธุ์กัน อันนู้นเป็นไผ่ใหญ่ครับเป็นไผ่สีสุก มุดเข้าไปยากมากเลยครับ มันก็มีหน่ออยู่ เป็นไผ่ที่ใหญ่ครับ อันนี้ด้วยครับ รกมากครับ เคยเจองูเหลือมตัวยาวเกือบสองวาครับ ไม่กล้าเข้าใกล้เลยเนี่ยเนี่ยอยู่แถวนี้นะครับ มันเลื้อยลงคลองไปไล่มัน สวัสดีครับแค่นี้ละครับ หาไม้อันนั้นก่อน ด้ามมีดก่อนครับ